ขั้นตอนการใช้มิซากิเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต้องทำให้ถูกวิธีด้วยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะนำเมล็ดพันธุ์ข้าวก่อนหว่านหนึ่งกระสอบ น้ำหนักก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัม แช่ไว้ในน้ำหนึ่งคืนนะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะนำมาแช่หรือราดมิซากิ สิบ ซีซี ต่อน้ำ สิบ ลิตรที่ผสมแล้วในถังพลาสติก เน้นนะคะ ต้องผสมในถังพลาสติกเท่านั้นค่ะ จากนั้นก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อนหว่าน เพียงเท่านี้ก็นำมาหว่านได้แล้วค่ะ เพราะว่ามิซากิตัวนี้นะคะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของเมล็ดข้าว เพิ่มเปอร์เซ็นต์การงอก ยังช่วยให้ข้าวงอกใต้น้ำหรือสภาพน้ำขังได้ดีอีกด้วย ตัวนี้ก็คือหมดกังวลกับการระบายน้ำไม่ทันไปได้เลย โดยที่มิซากิมีคุณลักษณะทำให้เกิดออกซิเจนเพียงพอสำหรับการงอกของเมล็ดข้าวได้ อย่าลืมลองใช้มิซากิกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้
คู่หูทีซีจัดให้
จัดให้
ในวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำตัวช่วยข้าวให้ผ่านพ้นน้ำท่วมไปด้วยกัน และที่สำคัญนะคะ ยังสามารถช่วยกำจัดหญ้าอย่างเช่นพวกข้าวดีดแล้วก็ผักต้องหินได้ด้วยค่ะ
อันนี้พูดถึงตัวมิซากิใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ได้ยินว่าสามารถนำมาฉีดเป็นฮอร์โมนได้ด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวประสบการณ์จากผู้ใช้จริงแล้วก็ร้านค้ามาเล่าให้ฟังค่ะ
กับตอนนี้เลยค่ะ เปิดประสบการณ์ตรงรีวิวมิซากิ
อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ งั้นตามน้องออยไปดูกันเลยดีกว่าไปเลย
ไปเล ย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับออยนะคะ รับหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ภาคสนามในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะออยจะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับเกษตรกรนะคะ รีวิวผู้ใช้จริงนะคะ กับผลิตภัณฑ์ตัวมิซากินะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับผู้ใหญ่ออดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ใช้จริงตัวมิซากิตัวนี้ของเราค่ะ เอาเป็นว่าเรามาฟังกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารีวิวจากผู้ใหญ่ออดจะเป็นยังไงกันบ้าง ใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะผู้ใหญ่
ใช้แล้วรู้สึกว่าได้ผลครับเกินคาด เพราะว่าของเราน้ำขังเป็นแอ่งของเราก็สามารถที่งอกเจริญเติบโตขึ้นมาได้ โดยที่ไม่ต้องคอย
ค่ะ
สามารถไม่เน่าและก็งอกขึ้นมาตามธรรมชาติได้เลย
ค่ะ
ผมรับรองเลยว่ามิซากิตัวนี้ใช้ดี
ค่ะ
แน่นอนถ้าเกษตรกรท่านใดต้องการใช้มิซากิ
ค่ะ
ก็มีที่ร้านสำรวย หรือจะมาดูแปลงผมที่ทดลองทำกับบริษัททางบริษัทมิซากิ
ค่ะ
ก็มาชมได้ครับที่แปลงของผม ผมใช้แล้วเห็นผลจริง ได้ผลจริง ผมอยากเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทุกท่านมาทดลองใช้ครับ
ค่ะ แล้วเราก็มาอยู่กับพี่อดุลนะคะ เกษตรกรผู้ใช้จริงท่านนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงออยจะให้พี่อดุลนะคะรบกวนเล่าให้แฟนรายการของเรานะคะ ได้ฟังกันหน่อยค่ะว่าประสบการณ์การใช้มิซากินะคะ เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีแต่ข้าวดีดไม่ขึ้น อ่าหญ้าบ้องหินไก่โต้งไม่ไม่ขึ้น
ค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นที่มีปัญหาข้าวดีดอะค่ะพี่อดุลทำยังไงบ้างคะ
ไม่ได้แก้ไม่ได้แล้วบางทีทำนาดำก็ไม่ค่อยคุ้มแล้วพอใช้ตัวนี้แล้วสายน้ำสูงประมาณ หกเจ็ดนิ้วเลยอะ
ค่ะ
แล้วให้มันท่วมข้าวแล้วกันข้าวดีดขึ้นดีใช่ละแล้วก็ เปลี่ยนพันธุ์ข้าวได้ด้วยไงคือใช้ตัวนี้น้ำมันกดอยู่อะใช้ใช้วิธีน้ำกดอยู่
ค่ะ
เปลี่ยนพันธุ์ข้าวได้ได้ทุกรุ่นเลยแล้วก็ผมไม่ได้เผาฟางเผาอะไรมันก็มันก็ไม่ขึ้นนะข้าวเก่าข้าวใหม่มันก็ไม่ขึ้น
อืมค่ะ มิซากิตัวนี้ถือว่าช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมคะ
ผมใช้มาห้าหกเลยนะตัว
อืมค่ะ
ห้าแล้วหกหน้าหักหกหน้าแล้วจะบอกไม่หยุด
ค่ะ ค่ะพี่ธนัทคะก่อนอื่นเลยออยต้องถามก่อนว่าพี่ธนัทนะคะรู้จักตัวยามิซากิได้ยังไง
อันดับแรกที่ได้รู้จักก็ได้จากบริษัท ที เจ ซี ตราพระอาทิตย์ได้เข้ามาประชุมเกษตรกรที่ร้าน
ค่ะ
อ่า แล้วก็ผมฟังแล้วมันน่าสนใจในการที่จะนำมาใช้เพื่อให้ได้ผลผลิตเพิ่มเติม แล้วก็ทำให้ข้าวที่ไม่งอกที่น้ำท่วมเนี่ยมันขึ้นมาได้ ผมเลยเป็นจุดที่ อ่า อยากสนใจทดลองทำครับ
ค่ะแล้วอันนี้เราได้ยินมาว่าพี่ธนัทมีการทดลองที่แปลงตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้ผมเป็นร้านค้าแล้วก็ทำนาด้วย
ค่ะ
ตัวผมทำนาด้วยก็เลยเริ่มแรกอันดับแรกผมใช้ตัวมิซากิเนี่ย ราดในข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูก
ค่ะ
ก่อนที่จะไปหว่านในนา
ค่ะ
อ่า ราดคืนนี้พรุ่งนี้เช้าเราไปหว่าน
ค่ะ
นะครับ หลังจากหว่านไปแล้ว อ่า ผมสังเกตดูข้าวที่น้ำที่เราเอาออกจากแปลงนาเนี่ยไม่หมดมันก็สามารถขึ้นมาทีหลังได้เต็มแปลง นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้น ก็เหมือนปกติทั่วไปคือ เอาข้าวตั้งหน่ออะไรๆเรียบร้อยก็เอาน้ำข้าวเหมือนเดิมครับ
อืมค่ะแล้วผลของตัวข้าวนี่เป็นไงบ้างคะเมล็ดข้าว
อ่า เมล็ดข้าวรู้สึกงอกดี อ่า ตุ่มตาที่งอกก็รู้สึกอิ่มสมบูรณ์ดีครับ
อืมค่ะ แล้วระยะเวลาผ่านไปเนี่ยก็คือเหมือนออยได้ยินว่าพี่ธนัทมีการใช้ตัวมิซากิผสมฉีดเป็นฮอร์โมนด้วยใช่ไหมคะ
อ่าถูกต้องครับถูกต้อง
ยังไงเอ่ย
ก็หลังจากที่เราใช้มิซากิ แช่ อ่า ราดข้าวก่อนไปหว่านหนึ่งคืนแล้ว หลังจากนั้นก็เอานำมาผสมกับยาคุม
ค่ะ
อันดับแรกก็คือคุมเลนก็ใส่ไปด้วย
ค่ะ
ในอัตรา สิบถึงสิบห้า ซีซีต่อไร่
ค่ะ
หลังจากคุมเลนเสร็จเรียบร้อย เราก็เอามาฉีดคุมค่าอีก คุมเก็บ แล้วก็เอามิซากิใส่ไปอีกทุกครั้งนะครับ ที่ผมได้ทำการฉีด
ค่ะ
อ่า ก็ในอัตรา สิบถึงสิบห้า ซีซีต่อไร่
ค่ะ
คือทุกครั้งที่ฉีดยาแมลงเราก็จะเติมเข้าไปเป็นฮอร์โมนในตัว
ค่ะ ค่ะ ก็ถือได้ว่าที่พี่ธนัทกล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ก็ตัวมิซากินะคะ อยู่ในขั้นตอนของการทำนาข้าวตั้งแต่ต้นจนจบเลยจริงๆ แล้วก็ก่อนที่จะจบตัวคลิปนี้ไปนะคะ ออยจะขอรบกวนพี่ธนัทนะคะ ช่วยรีวิวมิซากิสั้นๆสุดท้ายนี้นะคะ ฝากให้แฟนรายการได้ฟังกันหน่อยค่ะ
ดีครับ รากข้าวยาว แข็งแรง ต้นแต่กอดี เหลืองอร่ามทั้งแปลงครับ
โห ข้าวงอกใต้น้ำได้ไม่เน่าเปื่อย ฉีดเป็นฮอร์โมนได้แถมกำจัดหญ้า โดยเฉพาะข้าวดีดแบบนี้น่าลองใช้ใช่ไหมล่ะคะ
ค่ะหากท่านมีปัญหาหรือว่าอยากจะทดลองใช้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่พนักงานประจำเขตค่ะ หรือว่าร้านค้าตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะ
หรือจะ inbox คอมเมนต์สอบถามมาที่แฟนเพจของเราได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยค่ะ
แล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ที่วันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนนะคะ
สวัสดีค่ะ